สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับวาโนดีนะคะ วันนี้จะพามาชมบรรยากาศงานแข่งขันทักษะ Skill Contest Sale and After Sale ประจำปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ เราอยู่กันที่ตรีเพชรอีซูซุเซลส์นะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศกันในงาน แล้วก็ไปสัมภาษณ์พี่ๆผู้เข้าแข่งขันกันนะคะ เดี๋ยวไปกันเลย
สวัสดีครับผมเอซีเมนะครับพานุพันธ์ผู้อิ่มครับที่ปรึกษาการขายบริษัทชลบุรีอีซูซุเซลส์สาขาบางพระครับผม
อยากให้เล่าบรรยากาศภายในงานเมื่อเช้าที่แข่งขันไปเป็นยังไงบ้าง
ก็เป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างจะคุ้นเคยเพราะว่ามาอยู่บ่อยๆแต่ก็มากี่ครั้งก็สนุกทุกครั้ง
อืม
นะครับมันได้ท้าทายมันได้ความรู้สึกที่ สนุกทุกครั้งที่มาแล้วกัน
อ่ะ
ครับอัครชัยบุญฤทธิ์ครับที่ปรึกษาการขายสาขาบางทรายครับ วันนี้ก็มาแข่งนะครับในนามตัวแทนของชลบุรีอีซูซุเซลส์ครับประเภทรถเล็กและรถยนต์นั่งอเนกประสงค์ครับบรรยากาศวันนี้ที่มาแข่งก็ถึงเป็นที่ที่ที่เคยมาอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่มันก็ก็แปลกใหม่ตื่นเต้นทุกครั้งเพราะว่าในแต่ละครั้งก็มันมีอะไรที่เราจะต้องเตรียมตัว
อืม
แล้วก็สิ่งที่ต้องเจอ
ใช่
ไม่เหมือนกันในแต่ละครั้งแต่เพียงแต่ว่าเอออย่างน้อยก็ได้พบเจอเพื่อนเจอ
ค่ะ
กลุ่มคนที่ที่ที่เขามาในแนวเดียวกับเรา แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าเออ เหมือนเป็นการพบปะเพื่อนในอีกรอบหนึ่งด้วยประมาณ
ครับ สวัสดีครับผมอำนวยถาวรนะครับ มาจาก ชลบุรีอีซูซุเซลส์นะครับ สาขาบางละมุงนะครับ ลงเข้าแข่งขันในส่วนของ ช่างรถเล็กนะครับ บรรยากาศเมื่อเช้านะครับ ก็ได้เข้าไปแก้ไขปัญหาในส่วนของตัวรถนะครับ ของที่ทางกรรมการทางตรีเพชรนะครับ ได้วางปัญหาไว้แล้วเราก็ได้ทำการแก้ไขให้ได้ตามขั้นตอนและแก้ไขในส่วนของปัญหาให้ได้ ก็รู้สึกวันนี้ก็ก็เหมือนเดิมทุกๆปีครับ ทุกคนมีความกดดันมีความตื่นเต้นอยู่แล้ว
สวัสดีครับ ผมสุมัติจันทรนะครับจาก อีซูซุสาขาบางทรายนะครับ ก็ครั้งนี้ก็ลงแข่งในประเภทของ พนักงานช่างรถเล็กในระดับภูมิภาค ก่อนแข่งเนี่ยก็ตื่นเต้นนะฮะถึงจะลงมาหลายครั้งแล้วก็จริงแต่ว่าเวลาถึงบรรยากาศจริงๆมันก็อดตื่นเต้นไม่ได้ แต่พอแข่งไปเนี่ยมันก็ควบคุมการแข่งของเราได้
ครับ สวัสดีครับผมนายอุทิศผลเพียรครับ ช่างรถขนาดกลางขนาดใหญ่ครับของระยองอีซูซุเซลส์ครับสาขาปลวกแดงครับผมครับวันนี้ก็ได้เข้ามาแข่งขันของประเภทรถกลางรถใหญ่ครับตื่นเต้นครับเพราะว่าห่าง หายไปนานครับเพิ่งเพิ่งจะมาลง
แล้วเรามีการเตรียมตัวยังไงบ้างในการแข่งขันครั้งนี้คะ
ก็จริงๆแล้วเราก็ต้องมารื้อฟื้นข้อมูลต่างๆทั้งผลิตภัณฑ์ของเราแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของ คู่แข่งด้วยแล้วก็จะมีของข้อมูลต่างๆที่เราสามารถหาข้อมูลได้ก็จะมาแชร์ปรึกษากันนะครับแล้วก็ทำการบ้านให้เต็มที่
เหตุผลอะไรคะที่พี่เมย์ลงแข่งในครั้งนี้อยากให้เล่าย้อนความเป็นมาหน่อย
ผมชอบการแข่งขัน แนวนี้อยู่แล้วนะครับมันได้ฝึกปรือมันได้พัฒนาความสามารถของเราขีดความสามารถของเรายิ่งเราทำได้มันก็จะยิ่งสร้างความภูมิใจให้กับตัวเองด้วย
อืม
แล้วก็ทางสาขาด้วย
อืม
ก็พยายามทำให้เต็มที่ทุกครั้งที่มีโอกาสเข้ามา
ก็ที่ผ่านมาเนี่ยเรามีทีมงานคอยสนับสนุนเรื่องของข้อมูลการแข่งขันเรื่องอุปกรณ์การซ้อมนะครับต้องขอบคุณทีมงานทุกคนด้วย
ค่ะ
นะก็ทำให้เรารู้สึก มั่นใจแล้วก็ลดอาการประหม่าในการแข่งโดยเฉพาะปฏิบัติเนี่ยได้เยอะเลย
ได้ไปเก็บตัวที่สำนักงานใหญ่ที่ระยองครับสักระยะหนึ่งครับ
อืม มันค่อนข้างคล้ายกับการทำงานของเราไหม
ใช่ครับแต่มันจะมีเวลาเข้ามาบีบเราต้องทำตามขั้นตอนเขาแล้วก็ทำให้ทันเวลาใช่ครับ
อ่ะ ให้ได้ตามเวลาค่ะ
ปัญหาเนี่ยไม่ต่างกันนะครับปัญหาที่ว่าจำลองมาให้เราแก้ปัญหาเนี่ยไม่ต่างกันเลยแต่ว่าขั้นตอนในการเข้าไปแก้ปัญหาเนี่ยอันนี้ค่อนข้างต่างเพราะว่า
ค่ะ อืม
ปกติเราจะทำเราจะข้ามขั้นตอนอาจจะทำที่หนึ่งแล้วข้ามไปขั้นตอนที่ห้าเลยครับแล้วก็เสร็จเลยแต่ว่าตรงเนี้ยมันจะสอนให้เรารู้จักการทำงานตามขั้นตอนซึ่งมันมีมันจะมีเหตุมีผลเราก็เอาไปปรับใช้นะครับเวลาเอาไป
ค่ะ
ใช้อธิบายกับลูกค้านะว่าเวลาเราพบสาเหตุที่เสียหายเนี่ยมันจะได้เป็นข้อมูลที่เอาไปอ้างอิงได้ว่า
อ่า
เสียหายอย่างนี้นะมันจะเป็นต้องเปลี่ยนอะไรประมาณนี้
ค่ะ
การแข่งขันมันเป็นมันมีแพ้มีชนะอันนี้คือเรื่องปกติครับไม่อยากให้คิดมากแต่ถ้าเกิดว่าเราสามารถเข้ามาแข่งขันแล้วสามารถพัฒนาตัวเองหรือในทีมงานหรือจะเป็นการแนะนำน้องๆต่างๆให้มาเข้ามาแข่งขันมาพัฒนา
อืม
ขีดความสามารถของตัวเองนะครับตรงนี้มันจะเป็นความภูมิใจของตัวเราแล้วก็สาขาของเราด้วยนะครับยังไงอยากให้ลองมาลองมาแข่งขันดูนะครับ
ค่ะ
ใครที่ มีความสนใจทางด้านนี้นะครับ มีความรู้ความสามารถอยากคิดว่าอยากจะลองดูสักครั้งหนึ่งกับตัวเองในชีวิตว่าเอออยากจะลองมาแข่งหรือมาอะไรก็มาเป็นตัวแทนของทางบริษัทได้นะครับ
แนะนำน้องๆนะครับที่อยากจะเข้ามาในส่วนของเป็นตัวแทนการแข่งขันของบริษัทนะครับ คือมันในส่วนของกล้าในการวิเคราะห์ปัญหา และก็
ค่ะ
หาข้อมูลใหม่ๆอ่านข้อมูลใหม่ๆเพิ่มเติมอ่าแล้วก็จะได้นำความรู้ความสามารถที่เรามีครับมาเป็นตัวแทนของบริษัทได้
สำหรับน้องๆนะครับเพื่อนๆที่ไม่เคยสัมผัสตรงนี้นะครับก็ไม่ต้องห่วงนะไม่ต้องกลัวนะว่ามาแล้วผลการแข่งขันจะได้ไม่ได้ยังไงเนี่ยอย่างน้อยเราได้แน่ๆก็คือว่าเรื่องของประสบการณ์ในการที่เราจะปรับใช้อย่างที่บอกนะขั้นตอนแม้กระทั่งเรามาฝึกซ้อมเนี่ยเราก็ได้รู้จักเพื่อนต่างศูนย์
ค่ะ
นะครับหรือว่าเอาประสบการณ์ สเต็ปการทำงานพวกนี้เอาไปปรับใช้มันเป็นประโยชน์แน่นอนนะครับมีแต่ได้กับได้ครับ
อืม
ก็อยากจะฝากให้น้องๆนะครับก็อยากให้รุ่นใหม่ครับลองเข้ามาสัมผัสดูครับจะได้มีประสบการณ์แล้วก็จะได้นำไปใช้ในการทำงานแล้วก็ชีวิตที่เรา
การทำงานของเราในปัจจุบันเนาะ
ทำอยู่ครับ ใช่ครับ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ครับผม ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> เดี๋ยวขอสัมภาษณ์นิดนึงนะคะเดี๋ยวให้พี่แนะนำตัวหน่อย
อ๋อค่ะ อ่า ชื่อปริยาชื่อพี่จอยนะคะ มาจากระยองอีซูซุเซลส์ค่ะ วันนี้ก็มาแข่งเป็นประเภทรถเล็ก
อืมเอ่อบรรยากาศการแข่งขันเมื่อเช้าเป็นยังไงบ้างคะ
อืม ก็ตื่นเต้นค่ะ เรียกได้ว่าทุกคนก็เตรียมกันมาพร้อมความรู้แน่น
อืมแน่นอนตื่นเต้นเลย
คงแน่นอะ <laughs> ตื่นเต้นมาก
เอ่อการเตรียมตัวของเราในการแข่งขันครั้งนี้เป็นยังไงบ้าง
อ่า ก็ก็พอสมควรก็อาจจะมีเรื่องดูอ่านหนังสือทบทวนเนาะแล้วก็ลองแบบว่ากับเพื่อนกับครูฝึกกับหรือแม้แต่รุ่นพี่เพราะว่าปีที่แล้วสาขาพี่ก็ติดหนึ่งในสามของประเทศอ่าพี่เขาก็มีการมาแชร์
อืม อืมใช่ อา
อ่าประสบการณ์อะไรให้ฟังก็
เหมือนเหมือนรุ่นพี่เป็นโคชให้ใช่ไหม
ใช่มีรุ่นพี่เป็น
อา
idol นี
<laughs> โอ่เคค่ะ
แต่ปีนี้มาลุ้นกันนะคะว่าจะยังไง <chuckles>
ใช่อาลุ้นเนี่ยแต่ใกล้แล้วอยากฝากอะไรกับน้องๆหรือว่าเพื่อนๆที่ยังไม่เคยลองในแข่งขันแบบนี้ไหม
ต้องมาค่ะ
อา
มาแล้วจะรู้นะคะ มันเป็นการมันเป็นประสบการณ์แล้วกันเนาะเพราะว่าทั้งไม่ว่าจะเป็นระดับภาคหรือแม้แต่ในโชว์รูมเราเซลล์เยอะมาก แต่เราเป็นตัวแทนเป็นหนึ่งในนั้นอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ใช
มันเป็นค่วามภาคภูมิใจแล้วก็ประสบการณ์ที่หาได้ไม่ใช่ว่าจะเรื่องง่ายๆที่จะได้มาอยู่ตรงนี้
สนุกเนาะสนุกด้วย
สนุกค่ะสนุก <laughs>
<laughs> ดูหน้าก็รู้ว่าสนุกมากนะคะขอบคุณมากนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ซึ่งของรางวัลประกอบไปด้วยเงินรางวัล สองหมื่น บาท ประกาศนียบัตรและโล่เกียรติยศค่ะ
มุ่งมั่นเพื่อความสุขทุกบริการ